สวัสดีครับ ผมช่างนนท์จาก SQ-Shop Service Center ครับ งานวันนี้
สวัสดีครับ <chuckles>
นะครับก็จะเป็น ตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ตัวนี้จอขนาด แปด นิ้วนะครับ ตัวนี้จอใหญ่นะครับ
ครับวางวางไว้เลยครับ
อาการของเขาก็คือนะครับ จอทัชสกรีนเสียครับ ตัวนี้ช่วงนี้ก็จะมีมาเรื่อยๆครับรุ่นนี้นะครับ นะครับ จอน่าใช้ครับ ฟังก์ชันครบเลยตัวนี้นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ Android Auto นะครับ กล้องรอบคันนะครับ เนื่องจากจอมันใหญ่นะครับ จอทัชสกรีนขนาดใหญ่เลยครับตัวนี้ ครับก็นะครับ อาการแน่ชัดประมาณนี้นะครับ จริงๆคุยกับลูกค้าไว้นานแล้วครับ ลูกค้าพอดีเพิ่งจะว่างนะครับ ก็ถอดรื้อเลยครับตัวนี้หน้ากากชิ้นใหญ่นะครับ ชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็น็อตสี่ตัวนะครับมีถ่ายชุดปลั๊กไว้ก่อนนะครับ ก็เผื่อการลืมนะครับ ถอดเสร็จก็นะครับทำการนะครับ เปลี่ยนจอทัชสกรีนให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ อันนี้มันยังไม่ได้แกะพลาสติกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังยังรักยังชอบจอเดิมนะครับ ก็ซ่อมใช้งานนะครับ ตัวนี้อาการเดียวนะครับจอทัชสกรีนเสียอย่างเดียวนะครับ ก็ test ระบบให้ลูกค้าเรียบร้อยเสร็จนะครับ ก็เก็บงานนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับ ทุกท่านที่ไว้ใจใน SQ-Shop Service Center ครับ ก็เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ ขอบคุณครับ